ค่ะวันนี้รัฐจะพาไป เที่ยวห้างซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อห้างว่า Lidl น่าจะเป็นของ คนเยอรมันนะคะเป็นห้าง low cost ของที่นี่
อืม
เห็นสาวๆคนไทยที่นี่ที่อิตาลีเขาได้มาม่าและเส้นขนมจีนข้าวไทยมาเยอะและเขาบอกว่าราคาถูกมากเลยค่ะเดี๋ยวรัฐจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ไปกันเลยค่ะ น้ำมันหมดจ้า <laughs> น้ำมันหมด มาเติมน้ำมันก่อน รถไม่มีแรงเดิน น้ำมัน ได้นะ มาเลยจ้า อันนี้เส้นขนมจีนเยอะมากเลยจ้ะ เยอะมาก เส้นขนมจีนอยู่ Lidl ราคาอยู่ที่ 0.99 จิ้มไก่น้ำจิ้มปอเปี๊ยะขวดใหญ่มากเลยจ้ะ1 ขวดอยู่ที่ 1.29 ยูโร ขวดใหญ่มาก
อันนี้ฉันอยากได้อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้มันถึงนางอยากได้
นั่นคืออะไรอ่ะ
มันคือขนมเปิดออกมามันก็จะมีว่า today is your lucky day ของคนจีนนั่น
ของคนจีนน่ะ มีมาม่ายำยำด้วยค่ะถูกมากเลยจ้ะ 0.39
Crispy rice mix
0.39 อันนี้เป็นรส ต้มยำ อันนี้วุ้นเส้นนะคะเดี๋ยวดูราคาให้วุ้นเส้น แป๊บหนึ่งวุ้นเส้นค่ะหูยของเยอะมากเลยจ้ะสาขานี้
หมี่ซั่วที่ร้านจีนก็มีพวกหมี่ซั่ว
อันนี้บะหมี่เหลือง
อันนี้ฉันอยากหัวมัน
โหมาม่าเยอะมากเลย อันนี้แพ็คเท่าไหร่เนี่ย Snack ไงใช่
Di
สิ
Gamberetti sì.
ขนมข้าวเกรียบบ้านเราเขาเรียกข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบทอดนั่นไหมข้าวเกรียบกุ้งทอด
ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบกุ้งทอดอยู่ มาม่ามีรสต้มยำรสเป็ด
แต่เขาเฮ็ดถุงงามงามกระสอบงาม
แล้วก็รสไก่ แล้วอันนี้อะไรเนื้อเหรอ beef ว้าว เยอะมากเลยจ้ะสาขานี้มาเหมาเลยเด้อจ้ะสาว
ทอดกรอบแต่ว่า Japanese style
ๆ เท่าไหร่
น่าจะ1119
Snack 1.19 อันนี้คล้ายๆโกแก่บ้านเราเนาะแต่รสไอเนี่ย
รสวาซาบิ
รสวาซาบิ 0.99 มีแต่ของถูกๆเลยจ้ะ เส้นขนมจีนห่อเขียวนี่ อื้อหือมาม่า นี่เลยจ้ะได้ของเต็มถุงเบ้อเร่อเลย ในราคาที่ 33 ยูโรเองจ้ะ ได้ของหลายอย่างเลย เดี๋ยวจะไปเทที่บ้านถ่ายให้ดูอีกทีนะคะว่าได้อะไรบ้าง ถึงบ้านแล้วจ้า ได้เส้นขนมจีนมากี่ห่อ 2 4 6 8 10ห่อนะคะ เส้นขนมจีน10ห่อ แล้วก็ขนมเกรียบกุ้งทอด ขนมเกรียบกุ้งทอด2แพ็ค วุ้นเส้น4แพ็ค อันนี้เขาเรียกอะไรนะ น้ำจิ้มไก่เหรอ น้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มปอเปี๊ยะ1ขวดใหญ่ แล้วก็ขนม แล้วก็ได้มาม่าอีกแบบหนึ่งมา3แพ็ค แล้วได้มาม่ายี่ห้อยำยำยำใช่ไหม
อือฮึ
รสต้มยำรสเป็ดรสกุ้งรสเนื้อรสไก่ มีทุกรสค่ะ ทั้งหมดนี้รัฐจ่ายไป 30 ยูโร 33 รวมขนมปังด้วย ได้ของเยอะมากเลยจ้า